ยำมะม่วง สูตรอัมพวา ฉบับ รสโบราณ คุณกิตเหลือละไม ท่านได้เล่าไว้ในศิลปวัฒนธรรมว่า แม่ผมเป็นคนพื้นเพชาวสวนอำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นคนที่ชอบทำกับข้าว ทั้งสูตรเก่าดั้งเดิม ของคนทำสวนแถวนั้น กับทั้งสูตรใหม่ๆที่ปรับปรุงดัดแปลงจากที่เห็นจากที่นั่นที่นี่ จนกระทั่งท่านมาแต่งงานกับคุณพ่อ ซึ่งเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็เข้ารับราชการเป็นคุณครู ปลูกบ้านตั้งรกรากอยู่ที่อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ อาหารในบ้านของผมก็เลยมักเป็นส่วนผสม ที่อยู่ตรงกลางระหว่างรสชาติภาคกลางและภาคใต้เสมอๆ อย่างเช่นแกงไตปลาที่แม่ผมทำจะมีกลิ่นและรสพริกแกงที่เผ็ดรุนแรงมาก จากทั้งพริกไทยและพริกกะเหรี่ยงแห้งของอำเภอสวนผึ้ง จนกระทั่งผมคิดว่าหากคนใต้จริงๆมากินก็คงรู้สึกว่าตุบกลิ่นไตปลาเกือบหมด แต่แน่นอนว่ารสนี้ติดลิ้นผมมาจนถึงปัจจุบัน ในขณะที่แกงส้มแบบปากใต้ของบ้านเรา ก็มักขาดใบมะกรูดทั้งอ่อนและแก่ไม่ได้เลย มันเหมือนกับแกงส้มหน่อไม้ดอง ใส่ปลาริวกิว สูตรแม่กองที่ต้องใส่ใบมะกรูดมากๆ จนออกกลิ่นเลยทีเดียว อย่างไรก็ดี มีกับข้าวอย่างหนึ่งที่ผมชอบกิน แล้วแม่ก็บอกว่าเป็นสูตรอัมพวา ที่เคยทำกินกันมาที่บ้านสวนตั้งแต่เด็ก มีลักษณะเฉพาะตัว มากๆ ชนิดที่ว่าผมไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือน ก็เลยอยากเอามาเผยแผ่ให้ลองทำกินกันดู นั่นก็คือยำมะม่วงครับ เครื่องปรุงพื้นฐานของยำมะม่วงสูตรนี้ไม่มาก แต่ก็อาจพลิกแปลงหรือเพิ่มของที่ชอบกินเข้าไปอีกได้ เช่น กระเทียมเจียว น้ำพริกเผา ถั่วลิสงคั่วบดหยาบ หรือมะพร้าวขูดคั่ว ขอเล่าถึงวัตถุดิบและวัตถุปรุง และวิธีปรุงก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีมะม่วงดิบเปรี้ยวๆ เช่น พันอกล่อง สับซอยเป็นเส้นๆ หอมแดงซอย พริกชี้ฟ้าหั่นแว่น กุ้งเผาฉีกเนื้อเป็นริ้วๆ และหมูย่างหั่นชิ้นบาง หัวกะทิสด น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ถ้าชอบรสหวานนะครับ และที่ขาดไม่ได้ พอๆกับกะทิสดก็คือใบโหระพานะครับ วิธีทำน้ำง่ายเหลือเชื่อนะครับ ก็คือคลุกเคล้าเครื่องปรุงเข้าด้วยกันเบาๆด้วยมือในชามอ่างนะครับเติมน้ำปลาที่ผสมน้ำตาลปี๊บหน่อยถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ ด้วยว่าหัวกะทินั้น ก็หวานในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ กะทิสด และสุดท้ายก็คือใบโหระพาจะได้ยำกะทิน้ำคลุกคลิกสีอ่อนๆแต่งแต้มความเข้มด้วยสีเขียวสีแดงของพริกชี้ฟ้าตักมาใส่จานกินได้เลยทีเดียวจะมีรสหวานมันกะทิ เค็มน้ำปลาเปรี้ยวมะม่วงดิบหอมใบโหระพาสด โดยมีรส พริกชี้ฟ้าที่เผ็ดแต่เพียงน้อยๆเป็นเครื่องชูรสกินแล้วจะรู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะครับ มีเคล็ดอีกด้วยนะครับ ใช้มะพร้าวขูดเองใหม่ๆยิ่งอร่อย และ ให้ชักเอาเนื้อมะพร้าวขูดที่ส่วนผิว อ่าอันได้จากตอนเริ่มต้นขูดช่วงแรกๆนั่นนะครับ เก็บไว้สักสองช้อนข้าวแล้วเอามาคลุกเคล้าผสมในตอนสุดท้ายด้วยจะยิ่งเคี้ยวมันอร่อยขึ้นอีก หมูกับกุ้งนั้น แม่ผมบอกว่าหากไม่สะดวกจะใช้วิธีลวกก็ได้ และถ้ามะม่วงดิบที่ได้มาเปรี้ยวจัดนัก ก็ให้เคล้าเกลือคั้นน้ำออกเสียบ้าง ผลพลอยได้จากการคั้นนี้ก็คือทำให้เนื้อมะม่วงอ่อนตัวลง กินแล้วนุ่มละมุนลิ้นกว่าที่ใช้สับซอยสดๆใหม่ๆเลยทีเดียว เมื่อประกอบกับการเลือกใช้พริกชี้ฟ้าซึ่งผมเดาว่าสมัยก่อนคงเป็นพริกมัน คือพริกพันธุ์บางช้างสวนนอก สีเข้มจัดรสไม่เผ็ด ก็ทำให้เดารสชาติของยำมะม่วงจานนี้ได้ว่าคงจะไม่เผ็ดมากไม่เปรี้ยวจี๊ดไม่เค็มจัดหวานจัดนะครับเราอาจนับรสชาติแบบนี้เป็นรสโบราณได้นะครับ การใช้กะทิสด ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ สำหรับถิ่นฐานที่เป็นดงมะพร้าวใหญ่ก็มีการทำน้ำตาลปึก น้ำส้มจาก น้ำตาลมะพร้าวกันอย่างเป็นล่ำเป็นสันอยู่แล้วอย่างแถวอัมพวา และสมุทรสงครามนะครับ ที่ผมต้องกล่าวเช่นนี้ก็เพราะมักมีเพดานความคิดที่ใช้อธิบายพัฒนาการอาหารไทยว่ากับข้าวไทยอ่ะ แต่เดิมนั้นไม่ใส่กะทิ มาใส่เอาในช่วงหลังที่มีการดัดแปลงพัฒนาให้ละเอียดปราณีตแบบสูตรชาววังแล้วเท่านั้นซึ่งถ้าลองคิดในประเด็นวัตถุดิบพื้นฐานในแต่ละเขต การที่ชุมชนในวัฒนธรรมมะพร้าวจะทำกับข้าวเข้ากะทิมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรเลยนะครับ ยำสูตรนี้ของแม่ผมเนี่ยน่าจะเป็นของพื้นถิ่นที่ทำกินกันในแถบนั้นนะครับ เพราะคุณอารีนักดนตรีได้เคยรวบรวมสูตรกับข้าวของบ้านเธอไว้ในหนังสือตำรับอาหารเมืองสมุทรสงครามในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในหน้าที่ ห้าสิบสอง มีสูตร ยำมะม่วงอัมพวา ที่คล้ายคลึงกันมากเพียงแต่สูตรของคุณอารีนั้นไม่มีใบโหระพา เพิ่มเห็ดหูหนู ถั่วลิสงคั่วและน้ำพริกเผา ส่วนหัวกะทินั้นเอามาเคี่ยวให้ข้นแล้วราดหน้า พร้อมกับโรยกระเทียมเจียวเมื่อปรุงยำสำเร็จแล้วนับเป็นการพลิกแปลงไปในรายละเอียดของแต่ละบ้านแต่ละท้องถิ่นนั่นเองนะครับ โดยมีเค้าโครงหลักร่วมกันก็คือกะทิ มะม่วงเปรี้ยว กุ้ง หมู และพริกชี้ฟ้าที่เป็นตัวควบคุมรสชาติความมันเปรี้ยวและเผ็ดอ่อนๆให้เป็นไปในทางเดียวกัน วันไหนใครหาเครื่องปรุงได้ครบนะครับลองทำกินดูนะครับรับรองว่าจะต้องชอบยำรสอ่อนๆและความเปรี้ยวสดชื่นของยำมะม่วงสูตรอัมพวานี้อย่างแน่นอน